สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูรถในกิจกรรม การเล่นกลางแจ้ง นั่นก็คือลิงน้อยนักเตะนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราไปบริหารร่างกายกันก่อนเลยค่ะ
ท่าที่ 1 ให้เด็กๆเอามือซ้ายจับเอว แล้วยกมือขวาเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านซ้าย 5 ครั้ง แล้วสลับเอามือขวาจับเอว ยกมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านขวา 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ให้เด็กๆเอามือทั้งสองข้างจับที่หัวเข่า แล้วหมุนไปทางด้านซ้าย 5 ครั้ง หมุนกลับไปทางด้านขวาอีก 5 ครั้ง ท่าที่ 3 ให้เด็กๆยืนตรง ก้มตัวไปข้างหน้า ให้ปลายนิ้วมือไปแตะกับปลายเท้า 5 ครั้ง
เมื่อเราบริหารร่างกายกันเสร็จแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกรวยและลูกบอลค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านแทนก็ได้นะคะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมกันแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆนำกรวยทั้งสองอันมาตั้งคู่กัน ให้มีระยะห่างประมาณ 1 เมตร เพื่อทำเป็นโกลฟุตบอลนั่นเองค่ะ แล้วให้เด็กๆยืนห่างจากกรวยประมาณ 2 เมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำลูกบอลวางลงตรงพื้นทางด้านหน้า แล้วใช้เท้าข้างที่เด็กๆถนัดเตะลูกบอลไปข้างหน้าอย่างสุดแรง เพื่อให้ลูกบอลของเด็กๆกลิ้งไปเข้าประตูนั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆเตะลูกบอลคนละ 5 ลูกนะคะ แล้วมาดูกันว่าเด็กๆของคุณครูจะเตะลูกบอลเข้าโกลได้กันทั้งหมดกี่ลูกนั่นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูรถวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย คุณครูรถรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย